สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกับครูปุ๋ยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการส่งงานนะคะ ส่งงานครั้งนี้คืออะไร คือการสอบภาคปฏิบัตินะคะ อย่างที่ปุ๋ยแจ้งไปแล้วนะคะ อันนี้เนาะ ทบทวนอีกสักหนึ่งครั้งนะคะนะ งานที่สั่งเนี่ยนะคะเป็นงานของหน่วยที่ 5 นะคะ การบริหารจิตและเจริญปัญญานะคะ หน่วยนี้เนี่ยเราจะต้องสอบภาคปฏิบัตินะคะ เพราะว่าตัวชี้วัดเนี่ยบอกว่าให้เด็กเห็นคุณค่านะคะ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องสอบภาคปฏิบัติ ปกติแล้วถ้าอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยก็คือจะมาจับนั่งตามเลขที่ 1-5 นะคะ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเกิดสถานการณ์ ดังนั้นก็ขอให้เด็กๆเนี่ยฝึกฝนนะคะ ในระยะเวลาที่เหลืออีกประมาณ 1 เดือนนี้นะคะ งานนะคะจะมี 2 อย่างนะคะ คือ 1 คือถ่ายภาพนะคะ การนั่งสมาธิ 1 ภาพนะคะ อันนี้นักเรียนอิสลามไม่ต้องทำนะคะ ไม่ต้องส่งเนาะ แล้วก็อันที่ 2 นะคะ ให้เด็กๆนะคะถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ โดยจะต้องสวดมนต์โดยบทสวดต่างๆที่กำหนดมานะคะ เริ่มจากอันแรกคือบทนมัสการพระพุทธเจ้านะคะ ท่องนะโม 3 จบไม่ต้องแปลนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะค่ะนะ อันนี้ท่อง 3 รอบ 3 ครั้งนะคะ ส่วนบทที่ 2 นะคะ คือบทบูชาพระรัตนตรัยพร้อมคำแปล แล้วก็บทที่ 3 นะคะ บทสวดแผ่เมตตาพร้อมคำแปลเหมือนกันค่ะ บทสวดจะอยู่ในหนังสือพระพุทธศาสนานะคะ หน้า 50 และ 52 นะคะ ในส่วนนี้ไอตอนที่ 2 เนี่ยค่ะ นักเรียนอิสลามนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นการกล่าวดูอานะคะ บทฟาติฮะนะคะ ที่ขึ้นต้นว่าอาอูสมินามินะไลชออิลออีมประมาณนี้นะคะ ถ้าปุ๋ยออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เอาบทนี้นะ หมายเหตุที่ปุ๋ยกำหนดไว้นะคะ นักเรียนที่ยังจำบทสวดไม่ได้เนี่ยให้ฝึกซ้อมก่อน เพราะว่าเรามีระยะเวลาให้จนถึงวันที่ 3 ตุลาคมนะคะ ผู้ปกครองเด็กๆต้องฝึกฝนนะคะ เนื่องจากว่าป.4 ลูกจะต้องสอบอันเนี้ยอย่างเข้มข้นมากเลยนะคะ ดังนั้นถ้าท่องได้มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวลูกเองด้วย เพราะว่าเราเกิดมาเป็นชาวพุทธนะคะ วัดเราก็อาจจะไม่ค่อยได้เข้าเนาะ ดังนั้นครูปุ๋ยอยากจะให้สิ่งเหล่านี้ติดตัวไปกับลูกนะคะเอาวิธีการส่งงานนะคะ การอัปโหลดคลิปเนี่ยปุ๋ยไปสร้างกิจกรรมไว้บน Facebook นะคะ ก่อนอื่นต้องแจ้งเลยว่าถ้าผู้ปกครองไม่มี Facebook นะคะ การส่งอันนี้จะมีปัญหาค่ะ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการล็อกอินนะคะสำหรับ นักเรียนคนใดที่ผู้ปกครองไม่มี Facebook นะคะ ขอให้ส่งส่วนตัวเข้ากับปุ๋ยเลยนะคะ ส่งมาในไลน์นะ แต่ถ้าใครมีนะคะ รบกวนขอให้ไปโพสต์ไว้ใน Facebook ค่ะ เพราะว่าคลิปทั้งหมดนี้นะคะ จะไปเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินการโรงเรียนรักษาศีล 5 นะคะ โครงการที่ กลุ่มสาระสังคมกำลังจะดำเนินการอยู่นะคะ ซึ่งเป็นระยะยาว 3 ปีนะคะ ก็เลยอยากให้เด็กๆเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโครงการนี้ด้วยกันนะคะอ่ะคราวนี้คนที่มี Facebook นะคะ เราลองมาดูนะว่าวิธีการเนี่ยเข้ายังไงนะคะ ปุ๋ยเนี่ยไปแปะลิงก์ไว้ให้บริเวณที่เราแชร์ที่ปุ๋ยแชร์คลิปสอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปุ๋ยจะไปแปะไว้ให้ในโน้ตของห้องเรียนแต่ละห้องด้วยนะคะเมื่อเราคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเจอกับหน้าต่างตรงนี้นะคะ นะเจอกับหน้าต่างตรงนี้ ในส่วนที่เป็นหน้าต่างตรงนี้อะค่ะ เราจะต้องมาเลือกที่การสนทนานะคะ ถ้าใครเล่นกับคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ถ้าใครเปิดกับโทรศัพท์มือถือเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นข้อความว่าการพูดคุย ถ้าสมมุติว่าผู้ปกครองกดเข้าที่ตรงคำว่าเกี่ยวกับเนี่ย เราก็สามารถโพสต์ได้เลยนะ ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์จะยังไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยให้ผู้ปกครองกดที่การสนทนานะคะ พอกดที่การสนทนาเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ จะมีตรงนี้ค่ะ ตรงคำว่าเพิ่มโพสต์ นะคะ แล้วก็กดมาได้เลย แล้วก็กรอกชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนนะคะ แล้วก็แนบรูปภาพและวิดีโอมา ส่วนถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือตรงนี้ก็จะเขียนว่าพูดอะไรบางอย่าง หรือโพสต์อะไรบางอย่างนะคะ ก็กดตรงนั้นมาเหมือนกันค่ะ อย่าลืมนะคะ รบกวนผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ดูตรงนี้ช่วยติดแฮชแท็กให้นิดนึงค่ะแฮชแท็กตรงนี้นะ มีโรงเรียนอนุบาลพังงารักษาศีล5 7กิจวัตรความดี เรียนสนุกปลุกคุณธรรม แล้วก็ KRUPUII LAND นะคะ นี่ช่วย Copy ตรงนี้ค่ะ ไปติดแฮชแท็กให้ด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ติดไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีผลอะไรนะ แต่ถ้าช่วยกัน ติดแฮชแท็กเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเทรนด์นะคะ มันก็จะไปเข้าลิงก์สู่โครงการที่เราได้ดำเนินการกันอยู่นะคะ โอเค อันนี้เราลองมาดูนะคะ นักเรียนที่ได้ส่งมาแล้วนะคะอันนี้เริ่มจากพี่ปื้มเนาะ อันนี้เพิ่งส่งมาปุ๋ยยังไม่ได้ตรวจให้นะคะ แต่นี่ก็ ที่เหลือก็จะมีเนี่ยพี่บุ๊กลุก เมื่อตรวจเสร็จแล้วปุ๋ยจะคอมเมนต์ให้นะคะ คอมเมนต์ให้ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ แต่ละคนต้องแก้ไขตรงไหนบ้างนะคะ นี่ก็ส่งกันมาประมาณนึงแล้วนะคะ ผู้ปกครองสามารถมาดูได้นะคะ ว่าเพื่อนๆส่งไปแล้วแล้วปุ๋ยเม้นว่ายังไง ปุ๋ย มีการเขียนอธิบายนักเรียนคนไหนว่ายังไงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยปุ๋ยจะไปกด อัปเดตการส่งงานไว้ให้นะคะ ดังนั้นผู้ปกครองสามารถอัพคลิปวิดีโอต่างๆทิ้งไว้ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องแจ้งนะ มันก็จะมาอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะมาทยอยตรวจให้ทุกๆวันค่ะ หวังว่าทุกๆท่านนะคะ คงจะเข้าใจวิธีการ ในการอัปโหลดคลิปวิดีโอ แล้วก็ภาพถ่ายดังกล่าวแล้วนะคะ หากท่านใดนะคะ ยังมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้เลยนะคะ สอบถามได้ในไลน์ห้องได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูปุ๋ยก็คงจะมีเรื่องชี้แจงแค่นี้นะคะ ยังไง เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะคะ พยายามลูกครูปุ๋ยมั่นใจว่าลูกทำได้แน่นอน เพียงแค่เราต้องฝึกฝนมันทุกๆวันนะคะ ก่อนนอนคนที่สอบผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถสวดได้ก่อนนอนนะคะ จิตใจเราจะได้ผ่องใสนะ เวลาเราหลับเราก็จะได้หลับสบายพักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ ลูกก็จะได้มีสมาธิกันทุกๆคนนะคะ โอเคนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ